สร้างรายได้แก่ประชาชนใน
การผลไม้ และของดีเมืองเบตง ณ บัด
ห้าม ตอนนี้เป็นวันที่ผ่านมาไม่เป็นไรค่ะเรามีเจ้าหน้าที่หน่วยปฐมพยาบาลนะคะคอย เรามีภาพนะคะจะเป็นไก่ทุเรียนมังคุดต้นตะกนนะคะมีวันนี้ขายใหม่แล้วก็ข้าวหลามบาซูก้านะคะก็ภายใน10 นาทีโดยการตัดสินจากคนที่กิน2,000 บาทที่3 1,000 บาทนะคะไม่มีตรงเลยค่ะแต่สำหรับไก่นะไก่คนไหนเหลือนะคะสามารถที่จะนำกลับบ้านไปได้เลยนะคะมาไหวไหมเอานะดูดไปดูดไปให้หมด โอ้แค่ดูดเก็บก้อนเลยแล้วยกมือแล้วยกมือแล้ว
อันนี้คือบอลไม่ใช่ยอมแพ้นะ
ไม่เกี่ยวยกมือก็ยกมือไปเดี๋ยวเราก็10
วิค่ะ
7 6
5
4 3 2 1
หมดเวลา
เอามาลงเอามาลงผู้ชาย18 ปีขึ้นไปมีไหม
หน้างานเลยหน้างานเลย
มีไหม ไหนใครก็ว่างยังไม่ทันข้าวเย็นมาดี
แม่ผู้หญิงผู้ชายทำไม
ไปอย่าห้ามอาเจียนนะคะ ตอนนี้ ไม่ได้เลย
แม่ก็เก็บอาการหน่อยแล้ว
ต้นไม่ต้องเก๊กหล่อแล้วลูกต้นกินเลยต้นขา เอาเร็วเดี๋ยวเรามาดูท่านนายกนะคะเป็นแชมป์เก่า ของปีที่แล้วค่ะแชมป์เก่าได้ที่หนึ่ง
ส่วนข้างๆเป็น
ว้าว โอ้โห ต้นกินไก่แบบห่วงหล่อมากเลยลูก เกิดอะไรขึ้นโอ้โห ขึ้นตัวแล้ว ยังไงครับยังไงครับ
ช่วยดูนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมไม่ทำไมเสียงสี่
อะไรนะ
เสียงสี่
ไม่เราต้องให้กำลังใจ พี่ปีที่
เน้นทานเน้นทานปีนี้
น้องจิ้มอร่อยไหม
ก็กินตามปกติอะค่ะแต่ว่าเราต้องกินให้เร็ว
พี่เลยว่าพี่ยกมือ พี่คนนี้นะคะเป็นแชมป์เก่า
ต้องกินให้เร็ว
ไป กี่ปีสมัยนะ
เน้นก็คือพวกนี้ต้องกินเร็ว
สมัยเดียวปีที่แล้ว
นะคะ กินเร็วแล้วก็มี
นะนี่คือแชมป์เก่า
จังหวะมีเทคนิค
ไหนคนได้ที่สองมีไหม
ในการกิน กินแล้วก็เราจะใช้น้ำเป็นตัวช่วยในการกลืน
ที่สอง พี่ไม่แก่
แล้วเราต้องงดอาหารเหรอ
ค่ะไม่งดค่ะกินปกติ
เคยได้
ตัวคือตั้งแต่เที่ยงมาไม่ได้กินข้าวครับไม่กินข้าว แล้วก็
เหนื่อย
ตั้งใจมากกินไก่โดยเฉพาะเลยครับ
นะคะขอต้อนรับนะคะในส่วนของ
ว่าถูกอกถูกใจในราคายุติธรรม และรสชาติอร่อยกันอย่างแน่นอนค่ะ เด็กและเยาวชนเทศบาลเมืองเบตงค่ะ
เอาไหมน้ำผลไม้
ค่ะ เลย